ครับ ตอนนี้มาดูนากาที่อำเภอโนนสูง กำลังจะเดินไปนา นี่ครับ มีแต่หญ้าครับ เต็มทุ่งเต็มท่า ทั้งข้าวทั้งหญ้า เต็มไหนเต็มหนึ่งเลยครับ น้ำก็พอเพียงหัวเข่า น้ำเต็มแล้วครับ ตอนนี้กำลังเดิน ข้าวที่เขาใส่ปุ๋ยไว้ ตอนนี้ยังไม่ถึงนาเจ้าของเลยครับ ครับ ตามมาดูครับ จะพาไปดูข้าวครับ นี่ ทุ่งกว้างเท่ากว้างครับ แลไปสุดลูกหูลูกตาครับ นี่ เต็มเปี้ยเลยครับ นะครับ ตามทางเขาตัดคะนาไว้อย่างดีเลย ตามทางนี่เขาตัดหญ้ากับคะนาไว้ครับ นี่ของเจ้านี่ก็เขาใส่ปุ๋ยแต่หญ้าก็มี แต่ว่าเขาถือว่าโอเคอยู่นะครับ ใส่ปุ๋ยกำลังงาม ใบเขียวงามอยู่ครับ ของเจ้านี่หญ้ามากครับ ของคนบ้านหลวงตองครับนี่ หญ้าเยอะ ของเจ้านี่ แต่ของผมเดินไปอีกไกลคันครับ ยังคิดถึง เลยมารีวิวให้ดูครับ โอ้ เห็นแล้ว ข้าวก็งาม หญ้าก็มาก นี่ครับ แต่ก็จะพอได้กินอยู่ครับ พอได้อยู่ ตอนนี้กำลังตั้งท้องครับ ข้าวกำลังตั้งท้อง นี่ครับ กำลังอุ้มท้องอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายดูท้องมันครับ มันกำลังท้อง แต่ท้องมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ นี่กำลังตั้งท้องครับ นี่ครับ นี่ ท้องมันกำลังใหญ่ครับ เขียวดีครับ โอ้ งามอยู่ น้ำก็เยอะอยู่ครับ ตรงนี้น้ำท่วมคะนาแล้ว น้ำท่วมคะนา คงจะ โอ้ นี่น้ำท่วมคะนาครับตอนนี้ นี่ ไปไงดีแล้ว ถอดรองเท้าเดินแล้วครับ นี่ครับ โอ้ งามครับเขางามนี่ เดี๋ยวผมจะดูว่าเขาดักไซครับนี่ผมดูเขาดักไซกันครับเขาติดป่าไหมเดี๋ยวผม จะมาดูครับดูชุดเขาครับชุดเขา นี่ตัวนี้นี่คือชุดเขาเดี๋ยวดูป่าก็โอ้มีรอบ ด้วยครับ โอ้ไม่มีป่าครับไม่มีป่า นี่ครับนี่ รอบ อันนี้ไซ ดักรอบดักไซครับ ผมก็มายกของเขาดูครับนี่ครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ ของเจ้านี่ดีอยู่ครับนี่ เขาเจ้านี่จะงามอยู่ เจ้านี่จะงามทุกปีครับ นาเขาดี นี่ นู่นเขา มัดยาไว้เป็นกระจุกกระจุก ครับ โอ้งามเจ้านี่ก็ ถือว่างามมากเลย ถ้าได้ซ้ำนี่ก็โอเคนะครับ ตามมาเรื่อยๆชมทุ่งชมท่าไปครับ ชมทุ่งชมท่า อยู่ที่อำเภอโนนสูงครับตำบลทานปราสาทครับ จังหวัดนครราชสีมาครับ เจ้านี่เขาใส่ปุ๋ยน้อย เจ้านี่มันจะออกแดงๆครับมันไม่ค่อยงามครับ แต่เจ้านี่เขาใส่ปุ๋ยเยอะเขางาม ครับ เขางามอยู่ ดูครับ ยาก็เยอะพอสมควรครับโอ้น่าจะเกี่ยวไปให้งัว ให้งัวงามครับ เสียงป่าก็มี ครับ ตอนนี้ผมเดินมาไกลมากแล้วครับ ไกลจะถึงนาแล้ว ครับ นี่ เขางามตอนนี้ผมหยุดแล้ว ครับ ผมกำลังดู ครับ นี่ครับ ครับ ฝั่งนี้หญ้ามากเลยครับนี่ นี่ของเจ้าหนึ่งต่างหากครับ นี่ครับ มานี่ครับ ผมจะมาดู ใกล้จะถึงนาแล้วครับ ป่ารกด้วย โอ้ ครับ ป่าอย่างรกครับ โอ้ เดินมาเรื่อยๆ เดินมาเรื่อยๆ ครับ เจ้านี่ก็งามครับ นี่ครับ เป็นยังไงจะได้ไปดูกันครับ ฉีดยาฆ่าหญ้าไปสองที ลงทุนไปเยอะอยู่ครับ ครับ โอ้ย ได้เห็นแต่หญ้าครับ นี่ครับ ฝนมันตกช้า ฝนมันเพิ่งจะมาตก น้ำมันเพิ่งจะมีครับ ถ้ามันตกมาตอนที่แรกมันก็จะดีกว่านี้ จนข้าวมันแก่ หญ้ามันงอกขึ้นหมดแล้วครับ ฝนมันถึงตกลงมาใส่ นี่ครับ ครับ เจ้านี่ก็ดี นาเขาเจ้า เจ้า ครับ ตามมาครับ เจ้านี่ก็ดีของเขานี่ ครับ โอ้ เจ้านี่ข้าวหนาเปี้ยเลย ครับ หญ้าคะน้าก็รก นี่ถึงของผมแล้วครับ ตอนนี้ของผมก็มีแต่หญ้าครับ ฉีดยาไปสองที แต่ว่าหญ้ามันเยอะ โอ้โห นี่ครับ นี่ของผม มีแต่หญ้า โอ้ เต็มในเต็มหนึ่งครับ ตอนนี้น้ำผมรั่วครับ นี่ครับ น้ำมันรั่วลงมา ผมจะต้องปิดน้ำไว้ครับ คลิปนี้จบลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เข้าไปดูในช่องลุงพนม Channel นะครับผม